นิวเคลียร์กับความจริง 3 ข้อหลังเพชรจ้าถูกโยงดาราพอพานใช้ชื่อแฟนเก่าเป็นเว็บพนัน จากกรณีเพจ Facebook กระตุกต่อมเผือกได้ออกมาโพสต์เบาะแสเพิ่มเติมเกี่ยวกับดาราพอพานร่วมดาราหญิงไฮโซดังลงทุนเปิดเว็บพนันออนไลน์โดยระบุว่าดาราพอพานใช้ชื่อแฟนเก่าเป็นเว็บพนันดาราหนุ่มอักษรย่อพอพานใช้ชีวิตเหมือนคนทำงานตั้งแต่เช้าจนค่ำมีธุรกิจมากมายแต่อันที่จริงแล้วอยู่เบื้องหลังเว็บพนันโดยมีชื่อของแฟนเก่าหนุ่มอักษรย่อพอพานเป็นชื่อเว็บซะด้วยไม่เชื่อลองพิมพ์แฟนเก่าดาราอักษรย่อพอพานใน Google ดูสิแกเป็นระดับซุปตาดาราชายอักษรย่อพอพานอายุประมาณ 40 ปีกว่าๆมีครอบครัวแล้วและอีกคนเป็นดาราหญิงวัยรุ่นผมสั้นอายุประมาณ 20 กว่าๆร่วมกับไฮโซสาววัยรุ่นอายุประมาณ 20 ปีชื่อเล่นเป็นขนมในอดีตทั้ง 3 ยังไม่มีฐานะร่ำรวยมากแต่ตอนนี้กลับมีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นแบบผิดหูผิดตาตามที่ลุงอาจเคยออกมาบอก ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านดีเจเพชรจ้าตกเป็นหนึ่งในดาราพอพานที่ถูกพุ่งเป้าโดยมีชาวเน็ตเข้าไปถามถึงเรื่องดังกล่าวในอินสตาแกรมเห็นข่าวคุณอัจฉริยะหรือยังคะซึ่งเจ้าตัวได้ตอบว่าไม่ใช่พี่แน่นอนจ้าแต่ปรากฏว่าหลังจากเพจดังโพสต์เบาะแสดังกล่าวก็ไม่วายถูกโยงเอี่ยวเรื่องนี้อีกครั้ง ล่าสุดทางด้านนิวเคลียร์หรรษาอดีตภรรยาดีเจเพชรจ้าได้ออกมาแชร์ข่าวจากเพจดังกล่าวพร้อมเขียนข้อความชี้แจงว่าเดี๋ยวนะ 1 เลยใครจะบ้าเอาชื่อแฟนมาทำเว็บ 2 รีบๆให้มาตรวจสอบพี่เพชรจ้าเถอะจ้ะจะได้รู้ว่าเขาไม่ได้ทำไม่ต้องให้คนมานั่งเดามันเริ่มจะพูดกันเยอะละข่าวไม่จริงเนี่ยแหละ 3. ฉันมีเงินจ้ะทำงานตั้งแต่อายุ 20 ถ้าใครตามกันจริงๆจะรู้ดีทำไมสื่อไม่กรองความจริงก่อนเผยแพร่นะ